ไปกินบุฟเฟ่อาหารอีสานที่ร้านฮ้อนกัน ก็จะมีทั้งสุกี้แล้วก็อาหารอีสานรวมอยู่ในนั้นหมดเลย แล้วของเขาก็มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะ หมูเนื้อก็คือมีครบแล้วเนื้อเสือร้องไห้ออสก็คือน่ากินมาก เราก็คือตักไปเลยเต็มจาน เนื้อริบอายก็ตักมานิดหน่อย สไลด์ก็นิดนึง ส่วนปลาหมึกบ้างอันเนี้ยแฟนเราอ่ะชอบเรียกว่าปลาหมึกปลอมเว้ย แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องเรียกนางว่าปลาหมึกปลอมนะ ส่วนปลาหมึกอันเนี้ยคือปลาหมึกจริงก็เข้าใจได้แหละ เพราะอันนั้นหน้าตามันไม่ค่อยเหมือนปลาหมึกเท่าไหร่ แล้วเขาก็มีกุ้งให้ด้วยนะ เราก็อาตักมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย เดินกลับไปที่โต๊ะค้นพบว่าเขามีถาดอันนี้ เขาก็เอาไว้ให้มาใส่ของเนี่ยแหละ เราก็อ่ะเอามาใส่ผักสักนิดสักหน่อย มันจะไม่ได้ใช้งาน แล้วพวกของกินเล่นก็จะมีไส้กรอกอีสาน อันนี้ไส้กรอกแดงก็มี ก็เอาเกี๊ยวทอดมานิดนึงและอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบว่าไก่ทอดโรงเรียน
เรียกว่าแป้งทอดไส้ไก่ก็ได้นะ
หมูปิ้งไก่ปิ้งตับปิ้งปลาดุกย่างปลานิลทอดไก่ทอดก็คือมีหลากหลายมากยำเยิมส้มตำอะไรแบบนี้ก็คือต้องไปสแกนสั่งเอานะส่วนของน้ำจิ้มเรากินเป็นน้ำจิ้มสุกี้ก็ใส่น้ำมันพริกเผาไปหน่อยนึงบอกเลยว่าสูตรเนี้ยอร่อยมากพอเรากลับมาที่โต๊ะก็รู้สึกว่าเออเหนื่อยอะเหนื่อยกับการตักของว่าเธอจะได้กินสักทีแล้วเราก็สั่งลิ้นวัวมาด้วยอันนี้ก็เป็นของที่เราสแกนสั่งไปแคบหมูเนี้ยสั่งมากินเล่นแต่เราว่าอร่อยดีก็มีสั่งยำกุ้งสดมาลาบปลาดุกเออแล้วไก่แดงก็คือแดงแดงไทยแล้วก็มีตำเส้นอุด้งด้วยเป็นอะไรที่เอ้ยอร่อยดีอะตำเส้นเล็กนี่ก็อร่อยเหมือนกันพลาดไม่ได้ระหว่างนี้หม้อเราก็คือเดือดรอแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปเลยลวกแป๊บเดียวก็สุกนะเสร็จแล้วก็เอามาจิ้มน้ำจิ้มให้มันฉ่ำๆไปเลยน้ำจิ้มที่ผสมน้ำมันพริกเผาเมื่อกี้อร่อยมากปลาหมึกนี่เป็นอะไรที่ใส่ลงไปแล้วหาไม่ค่อยเจอส่วนของลิ้นวัวเราว่ากรึบกรับกำลังดีเลยของหวานก็จะมีเป็นไอติมโดยรวมแล้วสามร้อยกว่าบาทเราถือว่าโอเคเลยนะราคานี้อย่าลืมไปลองกันนะ